สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับ มื้อนี้บ่าวหน่องมาหยัง บ่าวหน่องมาแสดงความดีใจกับคนที่ถูกรางวัลครับผม งวดวันที่ 1 มิถุนา 65 ที่ผ่านมาครับผม บ่าวหน่องบ่ได้มาทักทายตอนหวยออกเนาะ พอดีบ่าวหน่องติดภารกิจก็เลยบ่ได้มา ก็เลยมามื้อนี้นะครับเนาะ จั่งใดก็ดีใจนำเด้อครับเด้อ กับคนที่ถูกรางวัล คนก็ถามมาหลายอยู่ดอกครับว่าบ่าวหน่องถูกบ่ บ่าวหน่องถูกอยู่ครับ ถูกหลายบ่งวดนี้ บ่าวหน่องถูกบ่หลายครับ เพราะว่าบ่าวหน่องซื้อบ่หลายงวดนี้ แต่ว่าซื้อทุกตัว ซื้อบ่หลาย แต่ว่าซื้อทุกตัว บ่าวหน่องซื้อตัวใดแน่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิบอกให้ฟัง แล้วก็มีเรื่องแปลก หรือดลบันดาลให้บ่าวหน่องเขียน ว่าอันนี้บ่าวหน่องก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ และจำอ้ายที่เพิ่นเว้าความฝันฟังได้บ่ครับ ที่ว่าบ่าวหน่องไปคุยกับเพิ่นน่ะ ที่ว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ใส่สร้อยสองเส้นน่ะ คนนั้นเพิ่นก็ถืกคือกันครับ เพิ่นก็ถืก 02 เนาะ เพราะว่าในความฝันเพิ่นน่ะ เพิ่นได้ใส่สร้อยสองเส้น แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่า อันซื้อเอาเลย 2002 ว่าซั่น เพิ่นก็ได้โชคครับ แต่ว่าบ่าวหน่องยังบ่ทันได้ไปหาเพิ่น เพิ่นโทรมาหาบ่าวหน่องอยู่ บอกว่า อันถืกเลขให้มาหาแหน่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นถืกในความฝันเพิ่น เพิ่นว่าจั่งซี้นะ ก็ดีใจนำครับผม ผู้ใดแปลให้เพิ่นก็ว่าฝากขอบคุณแหน่ เพิ่นว่า ฝากขอบคุณมาในคลิปบ่าวหน่องนำ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพราะว่าผู้ใดแปลได้จั่งใดบ่าวหน่องก็ไปบอกเพิ่น เพิ่นก็ซื้อจั่งซี้นะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณแทนเพิ่นนำนะครับเนาะ เลขที่บ่าวหน่องถืก จำได้บ่ครับ เลขปู่ศรีสัตตะ ถืกจั่งใดเลขปู่ศรีสัตตะ ไปจุดธูปเป็นหยังคือจั่งสิถืกเลขปู่ศรีสัตตะ เพราะว่าเลขปู่ศรีสัตตะ เพิ่นให้ 468 แต่ว่าบ่าวหน่องตัดลงในคลิป มันเป็น 469 บ่าวหน่องก็มีคนท้วงบ่าวหน่องมาอยู่ได้ว่า บ่าวหน่องเขียนผิดบ่ ว่าอันคือจั่งเขียนเป็น 469 เพราะว่าเลขธูปมัน 468 บ่าวหน่องก็บอกเพิ่นว่า ก็บ่เป็นหยัง ก็แสดงว่าปู่เพิ่นอยากให้โชคตัวนั้นหรือเปล่า บ่าวหน่องก็ซื้อเอาตัวนั้นครับ บ่าวหน่องก็ซื้อ 468 บ่าวหน่องก็ตัดเลน 469 บ่าวหน่องก็ตัดเลน 468 บ่าวหน่องก็ซื้อ 469 บ่าวหน่องก็ซื้อ เพราะว่ามันตรงกับเลขหลักกิโลนำ บ่าวหน่องก็ซื้อคือกันครับ ก็ได้ 68 02 เด้ 02 ได้มาจากไส จำความฝันบ่าวหน่องได้บ่ครับ ที่บ่าวหน่องฝันเห็นว่าผีมาขอกินข้าว แล้วเพิ่นก็ซี้ไปที่เสาไฟ แล้วก็มีโตเลขสีแดงจึ่งขึ่ง ที่บ่าวหน่องเว้าความฝันสู่ฟังนะ ถ้าผู้ใดได้ฟัง ผู้นั้นก็สิฮู้ครับ แล้วก็บ่าวหน่องก็ลงตัวเลขให้เบิ่งนำ มันก็มี 045 แล้วก็ 620 แล้วก็ 797 04 ก็ไปออกออมสิน แล้วก็ 02 ก็มาออกหวยใหญ่ครับ แต่ถ้าเบิ่งดีๆ เลขในหั้นก็มีเทิง 69 เด้ เลขในเสาน่ะ 69 ก็มี แต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้จับใส่กัน บ่าวหน่องก็ซื้อแค่ 045 620 แล้วก็ 797 บ่าวหน่องก็แตกออกสองตัว บ่าวหน่องก็ได้โชคไปนำกันครับ แล้วก็หลวงปู่หมุน ที่บ่าวหน่องไปเสี่ยงเซียมซีน่ะ ที่ว่าเสี่ยงเซียมซีสองสามเทื่อละมันบ่ออกนะ มันบ่เห็นตัวเลข เซียมซีก็ได้ 20 ครับ ปู่ก็ให้โชคอีกคือกันครับผม ก็ยังว่า เป็นเรื่องแปลก แต่ที่แปลกสุดก็คือเลขอันปู่ศรีสัตตะ เป็นหยังคือจั่งให้บ่าวหน่องเขียนตัวนั้น เพิ่นก็มีคนท้วงมาได้ว่า บ่แม่นเพิ่นอยากให้บ่าวหน่องได้โชคบ่ บ่าวหน่องก็บอกเพิ่นอยู่ได้ว่า เขียนผิดก็บ่เป็นหยังครับ ให้ซื้อเอาโลด ซื้อ บ่าวหน่องก็ซื้อครับ ก็ได้โชค ปู่ลาวให้ หรือปู่เพิ่นว่าบ่าวหน่องไปไกลบ่ เพิ่นก็เลยให้โชค ปู่ยังมีเมตตากับบ่าวหน่องครับ ปู่ศรีสัตตะ วัดป่าพุทธอุทยาน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิไปหาปู่อีก ไปไหว้ปู่ ไปขอโชคกับปู่ งวดวันที่ 16 มิถุนา 65 บ่าวหน่องก็สิไปขอคือเก่านะครับเนาะ จำเลข 02 ได้บ่ครับ จำเลข 502 ได้บ่ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปบ่าวหน่องงวดวันที่ 16 พฤษภา บ่าวหน่องจุดธูปอีหยังได้ 502 แต่บ่าวหน่องบ่ได้ตามงวดวันที่ 1 มิถุนา ก็คือ เลขศาลปู่โคตร บ่าวหน่องไปจุดมื้อนั้น ที่ว่าให้พ่อจำเพิ่นพาไปจุด ได้ 502 ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปผู้นั้นสิจำได้ แล้วก็เลขต้นโพธิ์ด่าง ต้นโพธิ์ด่างบ่าวหน่องก็จุดได้ 502 บ่าวหน่องยังบ่ถิ่มเด้ บ่าวหน่องก็ยังตามซื้ออยู่งวดนี้ เดี๋ยวงวดนี้บ่าวหน่องสิขอไอ้ต้นโพธิ์ด่างแล้วก็ศาลปู่โคตร บ่าวหน่องก็สิไปตามต่อคือเก่า แล้วก็อาจารย์นิรนาม เข้า 02 ครับ ได้เบิ่งคลิปบ่าวหน่องบ่ ที่บ่าวหน่องว่าระวัง 6 กับ 9 เว้าในคลิปนะ คันผู้ใดบ่ได้ยิน ไปย้อนฟังได้เลยครับ ที่บ่าวหน่องบอกว่าให้ระวังเด้อ 9 กับ 6 แต่บ่าวหน่องกะบ่ได้เอะใจปานใดดอก แต่ว่าบ่าวหน่องกะมาฟังคลิปย้อน ก่อนเลขสิออกบ่าวหน่องก็ไปฟังคลิป บ่าวหน่องเบิ่งทุกคลิปเลยเด้ ขนาดคลิปของเจ้าของเองบ่าวหน่องก็ยังเบิ่งเด้ มาทบทวนเลขว่าบ่าวหน่องเว้าอีหยังแหน่ มาอีหลีครับ 02 เพิ่นกะ บ่าวหน่องก็โทรไปหาเพิ่นอยู่ดอกว่า ไอ้ถืกเลขนำอยู่เด้ 02 เลขเข้าอยู่เด้ อาจารย์ว่าซั่น เพิ่นว่า อ้าว ก็ดีใจนำ เพิ่นว่า คันถืกก็ดีใจนำ งวดนี้เดี๋ยวสิให้ตัวใด เดี๋ยวเพิ่นสิส่งมาให้ เพิ่นบอกจั่งซี้ เพิ่นก็ดีใจนำทุกคน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปหม่องใดแหน่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิหาคลิปมาลงให้ แล้วก็มารับโชคไปนำกันครับผม จั่งใดก็มาตามกันต่อครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 65 ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม บ่าวหน่องมีตัวเลขดีๆ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิฟ้าวเอามาลงคลิปให้เบิ่ง เดี๋ยวผู้ใดฝันอีหยังดีๆ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิเอาลงมาให้เบิ่งนะครับเนาะ จั่งใดก็คอยติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่านะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ตามกันต่อครับ งวดวันที่ 16 มิถุนา 65 เลขก็สิเข้าแน่ ก็สิมีเข้ามีบ่เข้าเนาะครับเนาะ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของตัวเลขครับผม เพราะว่าก็บ่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าเลขสิออกตัวใด คันล่วงรู้ว่าเลขสิออกตัวใด ก็คือสิบอกตัวเดียวแข็งๆ นะครับเนาะ ก็คงสิบ่ได้ไปหาแนวทางมาให้ดอก จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่อง แล้วก็ขอขอบพระคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องเสมอมา มีอีหยัง มีเรื่องราวอีหยัง ไผมีความฝันอีหยัง ก็ทักมาบอกบ่าวหน่อง อยากให้บ่าวหน่องเอามาแบ่งปัน อยากเอามาเว้าสู่กันฟังได้ครับ ทักบ่าวหน่องมาได้เลยครับ เนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 มาตามกันต่อครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม สวัสดีครับ